สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นฮั้งเส็ง วี ไอ พี เช้ากับ วี ไอ พี บ่ายเนาะ เราทิ้งไปเป็นเดือนเลยนะนี่ฮั้งเส็งเราไม่ได้ทำ ตัวเด่นก็คือศูนย์กับสอง ตัวกันตัวรองก็คือแปดกับห้าเนาะ เราเน้นตัวเด่นเราเด้อ เด่นก็คือศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า รูดเอาเนาะ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า สามตัวก็ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง หก แปด สอง เก้า สอง เก้า ห้า สอง หก สาม หก สาม หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า เก้า หก เก้า หก สอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ เราเน้นอยู่สามตัวเด้อ ศูนย์ สอง แปด อย่าลืมนะคะ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด สอง นี่แหละ ซื้อเอาสามตัวตรงๆเลย ต่อไปเป็นฮั้งเส็ง วี ไอ พี บายนะคะ ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ สี่ เจ็ด เด้อ อันนี้ เน้นคือ ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ นะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ดก็รูดเจ็ดเนาะ สี่ก็มี สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า สามก็มี สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า ก็ซื้อตามตัวที่เราขีดขีดไว้ก็ได้เนาะ หรือไม่งั้นก็เล่น ตัวเด่นเลย สามตัวก็ เก้า ศูนย์ หก หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด หก เจ็ด สี่ หก เจ็ด หนึ่ง อี ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ นี่อย่าลืมเด้อ มันจะเข้าสามตัวตรงๆนะนี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆเนาะ แต่ก็ พิจารณาไว้เป็นแนวทางก็ได้ ถ้าไม่ สนใจเนาะ เพราะว่าเราก็ห่างเป็นเดือนแล้วนะ ฮั้งเส็งเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สามตัวตรงๆเด้อ